สวัสดีครับทุกท่านครับ อ่าวันนี้ก็ อ่ามาชมบรรยากาศครับที่สหรัฐอเมริกาครับ อืมแถวนี้น่าจะ ห่างจาก ซานฟรานซิสโกก็ประมาณ อ่าถ้านั่ง ถ้าขับรถก็ประมาณ อ่าประมาณหนึ่งชั่วโมงประมาณนี้ครับ นี่ครับดูบรรยากาศครับ มาพักที่บ้าน ที่ที่รู้จักครับ ครับบ้านแถวนี้ก็เป็นคล้ายๆบ้าน อ่าบังกะโลเป็นส่วนมากครับ อ่าลมค่อนข้างแรงครับวันนี้ครับ นี่ครับลมแรงมาก มันอยู่ ใกล้ๆทะเลด้วยครับลมทะเลครับ นี่ครับบรรยากาศครับ ครับนี่ครับ นี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่เขาจะมีป้ายบอกอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับมีป้ายบอกอยู่ครับ อุณหภูมิก็ ช่วงนี้ก็ประมาณ สิบเก้าองศาครับ สูงสุดก็ยี่สิบหกองศาครับวันนี้ครับลมค่อนข้างแรงครับ อ่าค่อนข้างแรง ถือว่าแรงเลยครับ ลมประมาณเกือบ ลมกระโชกแรงครับ ลมแรงก็สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ดูดูบรรยากาศครับ อากาศดีมากครับ มันอยู่ ใกล้ๆทะเลหน่อยครับลมก็เลยแรงครับ ห่างจากซานฟรานก็ นั่งรถมาหนึ่งชั่วโมงครับเอ่อเมื่อวานนี้มา อ่าพี่เขาไปรับที่สนามบินแล้วก็ มา ที่นี่ก่อนครับก็จะ นั่งรถแล้วครับ มาที่นี่ก็หนึ่งชั่วโมงครับ ก็จะเดินไปหน่อยครับเดินไปดู จะดูหน่อยครับ
And where you up to?
Ah, yeah. Up to to a little bit.
It's very nice around here. We have the park,
Yeah, walk. Yeah, walk around.
and then we have a walk that goes up to the mountain.
Oh, all right. Okay.
And then down this way is more houses and a store. There's a gas station this way.
Oh, okay.
But you probably get some nice pictures over here.
Okay, right, right, yeah, yeah, yeah. Thank you, thank you.
Look, see the tree only one direction.
Yeah, <laughs>
I told you, right?
oh, yeah, I, I good.
Only it's weird.
Yeah, oh,
Only one direction.
yeah.
There's another tree there. Look.
Okay, yeah, yeah,
No leaf in that direction.
yeah.
Only that.
Oh, นี่เลยเลย <laughs> Okay, thank you very much. คือลมมันจะไปที่เดียวเลยครับ อ่าลมมันจะไปที่เดียวไปฝั่ง อ่าฝั่งตะวันออกครับ ลมไปพัดไปทางที่ตะวันออกครับ นี่เขาบอกมาเมื่อกี้ ลุงแฟรงค์บอกว่าถ้าเดินไป ตรงไปก็จะเป็นสนามฟุตบอลแล้วก็มีสนามเด็กเล่นนะครับ ตรงนั้นครับ อ่านั่นครับตรงนั้นนะ ส่วนมาด้านนี้ก็จะเป็นไอ้ภูเขาครับนี่ครับนี่ด้านนี้จะเป็นภูเขาครับ นี่ เพื่อนๆอยาก ดูครับว่าอยู่ที่ไหนทำอยู่ที่ไหนพักอยู่ที่ไหนทำอะไร <laughs> นี่ครับมาเที่ยวครับนี่ครับ นี่ตรงนี้สนามเด็กเล่นครับ เมื่อวานว่าจะเมื่อวานว่าจะเดินมาครับ ว่าจะเดินมาชมอยู่ว่าแต่ว่า เออรู้สึกว่ามัน อ่า เหนื่อยครับ เหนื่อยก็เลยพักผ่อนสักหน่อยครับวันนี้ก็ ตื่นขึ้นมาอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยก็เลยมาเออมาเดินสักหน่อยครับ นี่ครับบ้าน ตรงนี้รถเข้าได้หรือเปล่าน่าจะเข้าได้ครับคิดว่าครับ เออทำสวยงามมากครับนี่ครับ นี่ครับ เออ สวยงามมากครับเดี๋ยวเดินไปสักหน่อยครับ มาโอ้ลมแรงมากเลยครับนี่ครับมาถึงแล้วตรง อ่าภูเขาหน่อยครับ นี่ครับ เออเดินมาครับโอ้ลมแรงมากครับ นี่บรรยากาศครับ บรรยากาศลมแรง ลมแรงจริงครับวันนี้ครับ ลมไปทาง เออน่าจะไปทางทิศเหนือไม่ใช่ทางไม่ใช่ทางทิศตะวันออกครับ อ่า นี่ครับก็มีทางเดินมีอะไรอยู่ครับ แล้วก็เดินเล่น นี่ครับ นี่ครับตรงนี้ครับภูเขาครับ มาเดิน โอ้ลมแรงครับ ลมแรง นี่ครับนี่ครับ เออ นี่ครับทางเดินมาเมื่อกี้นี่ครับ นี่ลมแรงครับ หมดแรงจริงๆครับที่นี่ครับ แต่ก็ทำเขาทำดีมากครับข้างทาง ทำดีจัดระเบียบ สวยงามมาก ครับแล้วจะพาไป แถวสนามเด็กเล่นสนามฟุตบอลครับ ครับมาถึงสนามเด็กเล่นแล้วครับ อุณหภูมิอยู่ที่หกสิบแปดฟาเรนไฮต์ครับ อ่า ก็น่าจะประมาณ แปดถึงเก้าองศาเนี่ยนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับ แถวนี้ไม่แน่ใจว่าฝนตกบ่อยแล้วหรือเปล่าครับแต่ว่ารู้สึกว่า หญ้าจะเขียวงามดีมากครับ นี่หญ้าเป็นหญ้าเส้นใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับบรรยากาศวันนี้ครับบรรยากาศแดดตลอดครับ แดดแต่อุ่นครับแดดแดดไม่แดดแดดไม่ร้อนครับ แล้วก็ลมแรงตลอดครับ นี่บรรยากาศครับ นี่ท้องฟ้าเป็นอย่างนี้ ฟ้าสวยงามครับนี่ครับ ฟ้าสวยงาม นี่ครับผมเก็บ ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ดูครับ ตอนนี้ อยู่นี่ก็จะเป็นโอ๊กโอ๊กมุกครับ แนวโอ๊ก เออมันอยู่ห่างจากซานฟรานก็ประมาณ นั่งรถมาประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ก็ให้ดูบรรยากาศ เออ เพื่อนบอกว่า ถ่ายมาให้ดูหน่อยครับ อากาศที่ดีครับสิบเก้าองศาครับ ลมแรงมากครับ ก็ว่ามาปล่อยแล้วนี่คงไม่เหลือครับคิดว่าครับ นี่ ก็มาไว้พักเฉยๆครับเดี๋ยวก็จะไปทางโน้นไปอีกทางหนึ่งครับ เออห่างจากนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ อากาศทางโน้นก็จะ อากาศทางโน้นก็จะอุ่นกว่านี้ครับจะร้อนกว่านี้ครับ นี่แถวนี้มันติดทะเลมันก็เลยแบบ ดูหนาวๆหน่อยครับลมแรงหน่อยครับ โอเคครับผมคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับนำภาพบรรยากาศ ที่สหรัฐอเมริกาครับแถวใกล้ๆซานฟรานครับ มาฝากครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ